พอหลังทำอะค่ะ เคยมีเพื่อนร่วมงานที่เขาทำเขาบอกว่าถ้าทำเสร็จโลกมันจะสดใสมาก เห็นต้นหมากต้นเดียวกันกับเพื่อนนะคะ ต้นหมากต้นนั้นอะมันมีสีแดง แต่ว่าตอนที่ตัวเองใส่แว่นมันไม่มีสีแดงเลย <laughs> มันเป็นสีแบบมัวๆค่ะ แต่ว่าหลังทำเสร็จอะต้นหมากต้นนั้นดูสวยขึ้นมาเลยค่ะ
ตัวเอง ได้ใส่แว่นมา 13 ปีนะคะ หลังจากที่มีการทำเลสิกนะคะ ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอสมเชาและก็คุณหมอเปานะคะ ที่เปิดโอกาสให้ได้รับโครงการเปิดโลกสดใสเพื่อผู้ที่มีจิตอาสานะคะ ในการทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีใจอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกอะค่ะเคยเขียนมาแล้วครั้งหนึ่งที่เขามีโครงการเมื่อปีที่แล้ว ก็ติดตามมาเรื่อยๆ เพราะว่าเดิมเป็นคนสายตาสั้น แล้วก็ทำงานในแผนกวิกฤตที่จำเป็นต้องมองจอมอนิเตอร์ตลอดเวลาค่ะ ก็ติดตามพอมีครั้งที่2ก็ดีใจก็เลยขอเขียนเข้ามาอีกรอบหนึ่งพอมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งเข้ามาค่ะว่าเป็นผู้ที่ได้รับคัดเลือกติด1ใน2ก็รู้สึกดีใจวันนั้นทำงานนี่ทำได้ทั้งวันเลยประทับใจบอกคนไข้แล้วบอกคนไข้อีกว่าจะไม่ต้องใส่แว่นตาแล้วอะค่ะ
ก็ต้องขอบคุณโครงการนี้นะคะ ที่ทำให้ตัวเอง มี โอกาสได้รับการคัดเลือกนะคะ เพราะว่าตัวเอง ได้ใส่แว่นมา 13 ปีนะคะ หลังจากที่มีการทำเลสิกนะคะ ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ปกติแล้วตัวเองจะทำงานด้านของการดูแลด้านชุมชนนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพที่ส่งเสริมประชาชนในการทำงานนะคะ แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะแล้วทีนี้การที่ปกติตัวเองใส่แว่นตลอดเวลาเนี่ย การวัดความดันนะคะ มันจะต้องอาศัย การมองเห็นที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เวลาที่เดินตากแดดนะคะ มันจะทำให้เหงื่อเข้าตาหลักค่ะ แล้วทำให้เราเนี่ย มองได้ไม่ชัดค่ะ เป็นตาผ้ามัวได้แบบนี้ค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้โอกาสนี้กับ ทางเราค่ะ
หลังทำอะค่ะ เคยมีเพื่อนร่วมงานที่เขาทำเขาบอกว่าถ้าทำเสร็จโลกมันจะสดใสมาก หลังทำรู้สึกว่าเหมือนที่เขาบอกเลยค่ะโลกสดใสไม่เหมือนโลกที่ตัวเองเคยใส่แว่นตาแล้วมองแม้กระทั่งวันแรกที่ทำเสร็จไปทำงานเห็นต้นหมากต้นเดียวกันกับเพื่อนนะคะต้นหมากต้นนั้นอะมันมีสีแดงแต่ว่าตอนที่ตัวเองใส่แว่นมันไม่มีสีแดงเลย <laughs> มันเป็นสีแบบมัวๆค่ะ แต่ว่าหลังทำเสร็จอะต้นหมากต้นนั้นดูสวยขึ้นมาเลยค่ะ
ชีวิตดีขึ้นค่ะ จากที่แบบว่าตื่นเช้าขึ้นมา เราจะต้อง เอามือคำหาแว่นใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้มือในการคำหาแว่น ไม่ต้องอาศัยความเคยชินในการที่จะต้องใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ ที่หลังทำก็คือที่ดีก็คือ ทำให้ประชาชนนะคะ ได้รับโอกาสในการดูแลเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น ตอนกลางคืนเนี่ยจะมีคนไข้โรคฟอกไตนะคะ ไปฉีดยาที่บ้านนะคะ แล้วทีนี้เราก็ตอนกลางคืนเนี่ยการมองเห็นของเราจะไม่ค่อยชัดค่ะ เพราะว่า มันเป็นสายตาสั้นแล้วทีนี้ เราต้องอาศัยทักษะนะคะในการฉีดยาของคนไข้ค่ะ
อันดับแรกก็ขอบคุณคุณหมอสมเชานะคะ ตันทเทิดธรรม ที่เห็นโอกาสดีๆของคนที่มีจิตอาสานะคะ ก็ กิจกรรมที่ตัวเองได้ทำมารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ภูมิใจที่ผู้ใหญ่ได้เห็นโอกาสแล้วก็มอบโอกาสให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณหมอเปานะคะ สุจินตนาตันทเทิดธรรม ที่เป็นคุณหมอที่ทำให้มองเห็นโลกสดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณหมอสมเชาและก็คุณหมอเปานะคะ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนที่มีจิตอาสาในการดูแลประชาชนนะคะ หรือว่า ดูแลผู้ป่วยทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสได้ ทำเพื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ มีการสนับสนุน ให้คนที่มีจิตอาสานะคะ ได้มีกำลังใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
NC Housing นะครับก็ประกอบการมา ประมาณ 30 กว่าปีแล้วนะครับ เราก็ประสบความสำเร็จในการประกอบ อาชีพอันนี้ เราก็เลยมีแนวความคิดว่าเราน่าจะแบ่งปันประโยชน์ให้กับสาธารณชนบ้างนะครับ เราก็เลยมาดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ไปพบว่ามีจิตอาสานะครับ ที่ทำงานให้กับสังคม จำนวนมากนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสายตานะครับ จริงๆแล้วบางครั้งนี่อาจจะต้องใช้สายตาในเวลา กลางคืนนะครับแต่ว่า สายตาเขาก็อาจจะสั้นผิดปกติไปมากๆนะครับแม้จะใส่แว่นแล้วก็ยังอาจจะ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ ตัวเขาเองเขาไม่มีเงินมากมายนะครับแต่เขาก็ยังทำในฐานะของจิตอาสานะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้เราเนี่ยควรจะ มาช่วยเขานะครับด้วยการทำให้เขาเนี่ยมีสายตาที่ดีขึ้น ด้วยการทำเลสิกนะครับ เราก็เลยคัดเลือกนะครับ ผู้ที่เป็นจิตอาสา แล้วก็เป็นผู้ที่มีปัญหาทางการเงินนะครับ ไม่สามารถที่จะ หาเงินมาทำเลสิกได้ ซึ่งการทำเลสิกก็จะเป็นการแก้สายตาของเขา แล้วก็ทำให้สายตาเขาเนี่ยกลับมาดีโดยที่ไม่ต้องใช้แว่น นะครับ การทำงานเขาก็จะสะดวกขึ้นนะครับ แทนที่ต้องใส่แว่นซึ่งอาจจะเกะกะเวลาที่จะต้องทำงานนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการทำจิตอาสาบางครั้งเนี่ย อาจจะต้องทำในเวลากลางคืน แล้วก็ การใส่แว่นก็อาจจะกีดขวางการทำงานของเขานะครับ ไม่สะดวกในการทำงานของเขา ผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับ จิตอาสาทุกๆคนนะครับ